สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอีฟจะพาทุกคนมาดูขั้นตอนการทำทรีทเมนต์ BB GLOW นะคะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างในการทำนะคะ แล้วผิวใสได้ยังไงนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแล้วก็รู้จักทรีทเมนต์ BB GLOW อยู่แล้วนะคะ หรือว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าทรีทเมนต์ BB GLOW เนี่ยมันคือการสักหรือว่าฝังสีรองพื้นลงไปทำให้หน้าใสหน้าขาว จริงๆแล้วทรีทเมนต์ BB GLOW ก็เหมือนการทำทรีทเมนต์ทั่วไปนะคะ เป็นการทำความสะอาดผิว แล้วก็เปิดผิวเบาๆ แล้วก็ผลักวิตามินลงไปใต้ชั้นผิวเพื่อกระตุ้นให้ผิวเนี่ย สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวเก่าได้เร็วขึ้นนะคะ เนื่องจากผู้หญิงเราเนี่ย จริงๆไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะ ทุกคนเลย พออายุมากขึ้นคอลลาเจนผลิตน้อยลง มีปัญหาผิวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรอยคล้ำ รอยตีนกา รูขุมขนกว้าง สีผิวไม่สม่ำเสมอ รอยสิว หรือว่ารอยอะไรต่างๆบนใบหน้านะคะ ก็ มีปัญหาต่างๆกันไปนะคะ หลังจากที่เราทำขั้นตอนการ Deep Cleansing นะคะ ประมาณ สี่ ขั้นตอนไปแล้วเนี่ย เราจะเริ่มนะคะ เราจะเริ่มการลง แอมพู ซึ่ง แอมพู ที่เราใช้เนี่ยก็จะมีหลายเฉดสี ซึ่งแต่ละเฉดสีก็จะเป็นสูตรที่แตกต่างกันไปเพื่อปัญหาผิวนะคะ ความหมองคล้ำนะคะ รูขุมขนกว้าง หน้ามัน รอยสิว จุดด่างดำ หรืออะไรต่างๆ ก็จะต่างกัน วันนี้ที่สีที่อีฟเลือกใช้ก็จะเป็นสีโทนที่เหมาะกับลูกค้าที่มีผิวสองสีนะคะ เหมือนลูกค้าที่เห็นในคลิปนะคะ เขาก็จะมีผิวสองสีนิดนึง คนนี้จริงๆรักษามาตั้งแต่สิวอักเสบเขาอะยังไม่หายดีเท่าไหร่ แต่ว่าเออมันเริ่มแห้งแล้ว แล้วก็เป็นรอยนะคะ แล้วก็ทำกันมาประมาณ แปด ครั้งแล้วก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าผลลัพธ์ที่เขาได้รับเนี่ยมันดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เราจะใช้เครื่องนะคะที่มีหัวเป็นหัวนาโน ซึ่งมันไม่ใช่การใช้เข็มนะคะ จะเป็นหัวนาโน คือเป็นหัวที่เอาไว้ใช้ผลักวิตามินนะคะ ดันแอมพูลงไปใต้ผิวนะคะ วนให้ครบทั้งหน้าแล้วที่เห็นแก้มแดงๆนี่ก็คือเป็นตัวบลัชนะคะ จะช่วยเรื่องสีผิวตรงบริเวณแก้มให้มีความชมพูเลือดฝาดมากขึ้นเนาะ แต่ว่าจะไม่ได้แบบแดงแป๊ดเหมือนเวลาเราทาบลัชออนหรือว่าแต่งหน้าอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่ามันจะเป็นสีชมพูที่มันทำให้ผิวหน้าเราดู สดใสขึ้นนะคะ ดูธรรมชาติดูสุขภาพดีขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเรามาสก์หน้าลงไป แล้วก็ใช้เครื่องไคโอเย็นนะคะ นวดนวดนวดเพื่อให้ ผิวของลูกค้าเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะคะ พอครบ สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากที่เราทิ้งมาร์กไว้ สิบห้า นาทีแล้วเนี่ย เราก็จะทำการดึงแผ่นมาสก์ออกนะคะ แล้วก็ใช้น้ำ sterile เช็ดทำความสะอาดบนใบหน้านะคะ แล้วเราจะเห็นได้เลยว่าสีผิวของลูกค้า ผิวหน้าของลูกค้าเนี่ยจะกระจ่างใสขึ้นหลังจากทำทรีทเมนต์ได้ทันทีเลย ทรีทเมนต์นี้นะคะ อีฟแนะนำให้ทำอย่างน้อย สามถึงห้า ครั้งติดต่อกันนะคะ จริงๆแล้วทรีทเมนต์ไหนๆก็เหมือนกันเนาะ ต้องทำต่อเนื่องนะคะ อย่างน้อยเดือนละครั้งหรือว่า สอง สัปดาห์ครั้งนะคะ ทำต่อเนื่อง สามถึงห้า ครั้งจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆ ดูอย่างรูปนี้นะคะ รูปนี้เป็นรีวิวจริงนะคะ จากลูกค้าของอีฟเองนะคะ รูปด้านซ้ายมือจะเป็นรูปก่อนทำ แล้วก็รูปขวามือจะเป็นรูปหลังจากทำไปแล้ว เจ็ด ครั้งนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าปัญหาผิวที่เห็นได้ชัด อย่างเช่นรอยสิว หรือว่าความหมองคล้ำใต้ตาต่างๆนะคะ ก็หายไป และสิ่งที่ได้รับ feedback จากลูกค้ากลับมาก็คือแต่งหน้าติดดีขึ้นนะคะ รู้สึกหน้าไม่แห้งจนเกินไป รู้สึกผิวโอเคขึ้นนะคะ รู้สึก สีผิวเรียบเนียนนะคะ แล้วก็สม่ำเสมอกันมากขึ้นนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาถามได้ในเพจ Evelyn Brows House นะคะ ยินดีตอบทุกปัญหาผิวเลยค่ะ